อันยอนยอนครับเพื่อนๆกลับพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ขอแว็บมาดูเกมที่เขาเรียกว่าไง ผมทิ้งไปนานมากนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่า ทางตัวเกมเนี่ย ยังเป็น closed beta อยู่เนอะแล้วก็ตอนนี้เหมือนผมไม่รู้ว่ามันเป็น Open Beta หรือยัง เพราะว่ามันเปิดที่เกาหลีแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะฮะ เอาเป็นว่า เนื่องจากเขาบอกว่ามันกลับมาแล้วมันแจกบี้เยอะนะครับผมก็เลยเนี่ยได้บี้มา 3,000 2,000 กว่านะ ก็เลยแบบ เข้ามาลองโรยเกลือดูหน่อยเขาบอกว่าเนี่ย มีโอกาสได้พวกฮีโร่พวกนี้มากขึ้นนะครับ ก็เลยว่ามาลองดูสักนิดนึงว่า ไอ้เปิดที่เขาบอกว่ามันได้มากขึ้นเนี่ย มันได้จริงไหมนะครับ rate มันจะเกลือหรือว่ามันจะได้จริง ๆนะครับ ทีนี้ที่ผมเลิกไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยที่ระบบของเกมนะครับ อันดับหนึ่งคือ ระบบ Arena นะครับ คือแบบ ค่อนข้างจะ แย่มากๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเกมมือถือมันควรจะเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหมครับ แต่ว่าการตัดรอบ Arena ของเกมนี้นะครับ มันจะเป็นการตัดรอบที่ ต้องตัด รอบทุกๆ ประมาณรู้สึกจะ4โมงอะไรไม่รู้นะของเขานะ4โมง4ทุ่มผมลืมๆไปแล้ว เอาเป็นว่าทุกๆ6ชั่วโมงเนี่ยแม่งจะมีการตัดรอบ Arena ซึ่งมันจะมีเฉพาะ 10 คนที่อยู่ในระดับสูงสุดของแต่ละขั้นเท่านั้นที่จะได้เลื่อนขึ้นไปนะครับ ที่แย่จริงๆ คือการที่ว่าเมื่อเราทำแต้มขึ้นมาถึงจุดๆหนึ่งแล้ว เวลามีคนตีเราเนี่ยแล้วเราแพ้เนี่ยนะครับ แล้วกลายว่าแต้มมันลดด้วยนะครับ เนื่องจากว่าคนอื่นมาตีเราแล้วเราแต้มลดได้ นี่แหละคือทำให้ไม่ว่าเราจะปั๊มแต้มเข้าไปแค่ไหนนะครับ พอใกล้ๆจะปิดรอบ arena เนี่ย ถ้าเราไม่มีเวลาว่างเล่นนะครับ โอกาสที่คุณจะขึ้นได้เนี่ยแทบไม่มีนะครับ มันต้องเล่นตลอด จริง ๆ ก็คือทุก 6 ชั่วโมงคุณต้องเข้ามาเล่น ทุก 6 ชั่วโมงคุณต้องมาเล่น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  นั่นหมายความว่าคนที่เล่นเกมไม่ได้ตลอดเนี่ย เล่นเกมนี้ไม่ค่อยได้ ผมคนหนึ่งที่ไม่ว่างมานั่งเล่นตลอดนะครับ ต่างกับ Seven Knights ที่แบบโอเคเราไต่ arena เราก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเราอยู่ได้นะครับ ผมไม่รู้เขาต้องการจะแก้ระบบโปรหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่า ผมว่าวิธีแก้แบบนี้ไม่น่าจะ work นะฮะ แล้วก็หวังว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตเนอะ อันนี้คือเรื่อง arena นะครับ เรื่องหลักๆเลยที่ทำให้เกมนี้ผมรู้สึกหมดสนุกนะฮะ อีกส่วนหนึ่งคือเกมตอนนี้มันค่อนข้างจะตันนะ มีแต่แพ็กเกจตัวใหม่ๆเข้ามานะครับ ให้เราเปิดหาบ้างละ ให้เราหาตัว rare ตัวทองได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบตัวเกมไม่พัฒนาไปเลย ระบบกิลด์นะครับ ระบบเพื่อนที่แบบเขาเรียกว่าไง เนี่ยครับ เราก็ได้แค่ send honor ใช่ไหมแล้วเข้าไปดูตัวเพื่อนยังไม่ได้เลยนะครับ คือเป็นระบบพื้นฐานที่ควรจะมีแล้ว แล้วก็ คือเอาง่ายกับตัวเกมตั้งแต่เปิดมาครับ มันไม่ได้พัฒนาหาอะไรไปเลยนอกจากเพิ่มระดับความยากขึ้นมา แล้วก็ arena ที่ระบบห่วยแตกมากและทำให้แย่กว่าเดิม แก้ปัญหาผิดจุด จากการที่ควรจะเปลี่ยนระบบ arena มันกลายเป็นเพิ่มเวลา แล้วก็แค่ลดแต้มเวลาเราแพ้ถูกไหมฮะซึ่งผมไม่โอเคนะครับกับการเล่นเกมที่ Arena เป็นแบบนี้นะฮะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถึงจะลงทุนไปพอสมควรหลายพันอยู่เหมือนกันนะผมก็เติมช่วยสนับสนุนเกมไปคิดว่าระบบกิลระบบอะไรต่างๆจะตามมาเร็วๆนะครับแต่ว่านี่ก็หลายเดือนแล้วนะครับก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะเข้ามาสักทีหนึ่งผมก็เลยกะว่า ถ้ามันปรับจริงๆนะครับให้มันมีระบบที่ดีขึ้นผมก็คงจะกลับมาเล่นเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยแล้วก็โมเดลตัวละคร การเล่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างถูกใจผมนะมันเล่นยากดีสนุกดีนะครับโอเค ว่าไปนั่นนะฮะไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวมาเปิดโรยเกลือกันดีกว่านะครับก็เราจะเปิดให้หมดเลยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับคือตอนแรกความจริงก็เหมือนเลิกไปแล้วล่ะนะเผอิญว่ามีคนทักว่าพี่ก้องกลับมาเล่นหน่อยไหมกลับมาเล่นก็ได้วะ นะครับ ก็เลยกลับมาโรยเกลือเล่นนะผมว่าดวงผมก็ ดูแล้วไม่น่าต่างจากเดิมนะฮะก็เนี่ยฮะเขาบอกว่าเรทเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตัวผมก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิม <laughs> แม่งไม่เห็นจะต่างเลยนี่หว่าเขาบอกว่าตัวทองออกง่ายผมไม่เห็นจะได้ทองสักตัวม่วงแรกมาครับได้แฟรงเกนสไตน์มานะครับ อ๋อ ห่วยแตกเช่นเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองแบบทีละตัวบ้างไหมนะครับ ลองสัก10ตัวไหม ถ้าไม่ได้ก็เราน่าจะกลับไปเปิดทีละแพ็คดีกว่านะฮะ เห็นก็บอกว่ามีได้ทองบ้างได้อะไรบ้างนะครับแต่ว่าคือเนื่องจากผมเนี่ยไม่เคยมีดวงการเปิดการ์ดอยู่แล้วนะผมก็เลยแบบ เอาเป็นว่าไม่คาดหวังอะไรเลยนะฮะเอาเป็นว่ามาเปิดให้ดูดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันเหมือนสูบตังไปเรื่อยๆแต่แบบเกมแม่งพัฒนาช้าเหลือเกินนะครับไม่รู้จะพัฒนาเมื่อไหร่นะฮะอึ้งมากๆจริงๆว่าเมื่อไหร่จะอัพระบบต่างๆเข้ามาสักทีนึงนะ จนผมแบบโอเคขี้เกียจรอแล้วเลิกเล่นแม่งก่อนเลยนะฮะเพราะไม่งั้นเล่นแล้วอารมณ์เสียครับมัน เหมือน ไม่รู้ดิ เหมือนทำเกมยังไม่เสร็จอะแล้วออกมาให้เล่นก่อนแล้วก็แบบทำตัวทำของออกมาให้แบบดูเหมือน เนี่ยเดี๋ยวเราจะอัพนะเดี๋ยวเราจะอัพนะแล้วก็ไม่ทำอะไรสักทีหนึ่งนะฮะ โอเคฮะไม่ว่าจะเปิดยังไงก็แล้วแต่นะครับดวงไม่ต่างกันนะฮะ โอเคทำอะไรต่อดี นะครับเราควรจะ ผสมอะไรหน่อยไหม ว่ามันปรับกราฟิกตัวละครใหม่ด้วยเนอะรูปสวยขึ้นนะฮะ รูปสวยขึ้นไม่ได้หมายความว่าน่าเล่นขึ้นเปล่าวะ โอเคผสมเล่นดีกว่านะครับก็เดี๋ยวตีบวกหน่อยดีกว่า ตัวผมมีเยอะนะฮะ เอาละฮะกินเล่นสนุกเลยนะฮะ แฟรงเกน2แล้วนะฮะ แฟรงเกนนะฮะเดี๋ยวผสมกับใครดีอะ เอลิอุสไหมผสมเล่นดีกว่านะฮะผมไม่รู้จะทำอะไรนะฮะผสมเล่นดีกว่าน่าจะมันเนอะ <laughs> ทึบ ฟ็อกสปิริต จิ้งจอกเก้าหาง ว้าวม่วง2ตัวจริงๆก็ถือว่าม่วงเยอะนะครับนี่ได้ไอตัวที่ไม่เคยได้ด้วยนะครับก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่ได้ทองก็เท่านั้นป่ะเนอะสำหรับผมคือถ้าเปิดแล้วมา อ้าวแม่งเอ้ยเสียบีอัพไปนั่นไปเลยไอระบบนี้ยังไม่แก้อีกเหรอว่าแบบเวลาช่องเต็มแล้วแบบ แม่งมีโอกาสกดมือลั่นแบบเมื่อกี้นะฮะ เสียบี้ไปฟรีเลยนะฮะไม่เป็นไรเปิดได้อีก2แพ็คป่ะ อ๋อแล้วเปิดได้มันจะมีได้บี้ด้วยป่ะ อ๋อไม่ได้เหรอ โอ้ยผิด เขาบอกว่าอะไรนะ upon 300 Celestial Warrior ต้องได้ Celestial Warrior ใช่ไหมมันถึงจะได้300 B ไม่เห็นจะได้สักตัวใช่ไหมเมื่อกี้ได้แต่ไม่ได้ Celestial Warrior ก็ไม่ได้เนอะ Ancient Character เนี่ยไม่ต้องฝันนะ อ๋อเมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งป่ะอ๋อ ได้1ตัวนั่นเอง นะครับแล้วก็ได้พวกนี้มาโซมาก็ดีครับ โอเคเราตีบวกดีกว่านะครับ พอดีเกมนี้เป็นเกมที่หนึ่งในเกมที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำให้ดีๆอ่ะผมโคตรเสียดายเลยนะครับหวังว่าเขาจะทำอะไรดีๆออกมาแล้วกันเนอะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เอาจิ้งจอกเข้าหาผสมกับใครดีเรามีม่วง แฟรงเกนสไตน์แล้วกันนะฮะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามีปรับ skill หรือเปล่านะไม่รู้แฟรงเกนสไตน์เก่งหรือยังนะฮะแต่ว่าผมคิดว่า <laughs> ตอนนี้ไม่เป็นไรครับเอาจริงเหมือนเลิกไปแล้วด้วยนะคือตอนแรกไม่คิดจะกลับมาเล่นด้วยนะฮะแต่ว่าโอเคเขาบอกปรับนะฮะก็ลองดูหน่อยวะ นะ ผสม อยากผสมอะ แง้ว อันนี้เหมือนเข้ามาผ่านทรัพยากรเล่นนะฮะ <laughs> เข้ามาเปิดเล่นเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเปิดไปนะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบ ดีดีดีมา ได้ของมานะต้องจัดซะหน่อย จะปล่อยทิ้งไว้ก็กระไรอยู่นะ โอ้เขาแจกไอ้นี่เยอะเหมือนกันนะไอ้4ดาวเนี่ย โอ้โหให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอกี่อันวะเนี่ยรับพร้อมกันหมดเลยได้ไหม ทำไมต้องมากดทีละอันวะ ชิบหายเอ้ย โอเค เอาลงมาใครดีอะไรอุลละกัน เบื่อหน้าหมาวะ เอ๊ะ อ๋อผมมีตัวเดียวเหรอ งั้นไม่ได้สิ เพิ่งมีตัวเดียว แฟรงเกนสไตน์เดี๋ยวรอผสมกับใครดี ผสมใครเดียใช้ทุกตัวเลยอ่ะช่างมันยังไม่ต้องทำแล้วกัน นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเฟงเก้นผสมกับจิ้งจอกน้อยเนอะ มาผสมเล่นดีกว่า อาโจ อาโจนะฮะ อ๋อและไอ้แต้มเนี่ยนะผมหัวเสียมากคือไอ้ก่อนหน้านี้ผมผสมไปเยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้คนที่ผสมไปแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้หาเลยเลย นะครับโคตรไร้สาระ จริงๆคือแบบคนที่แม่งผสมไปก่อนหน้าที่มันจะอัพแผ่นนั้นอะคือก็ไม่ได้เลยเลยนะครับแทนที่จะมีชดเชยอะไรให้หน่อยนะ แต้มก็ไม่มีย้อนหลังให้นะฮะแบบโอ้ ทำเกมเหมือนไล่แขกทุกวันไม่รู้อะไรนะครับ ดีน่านะครับโอ้ยไม่เว้ยทำไมช่องเต็มตลอดเลย ผมช่องเต็มอีกแล้วเหรอ นี่ไงเดี๋ยวเอาดีน่าผสมกับใครสักคนหมอกาก็ได้ อ๋อ อ่า เดี๋ยวถ้าสมมติได้ตัวกากาก็เอาสกาดี้แบบผสมต่อได้เนอะ อ่า ชึบชึบน่าโอเค เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้าง คือ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะบอกพี่ก้องแม่งเบื่อไปเองหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้สิในส่วนตัวผมว่ามันไม่ใช่แล้วอะเนอะนะฮะโอเคพอดีเลยด้วยตัวที่เราไม่ใช้พอดีนะฮะเราก็ผสมต่อเลย เคลียร์มอนนะฮะแดกไปฮะจับแดกไป คือตอนแรกอะตอนที่เกมนี้เปิดอะแบบ คือผมอะแม่งโคตรตื่นเต้นนะครับแล้วก็มาเล่นแบบ นี่มาเล่นเลยนะเห็นเกมแบบน่าเล่นมากมาลองเล่นเสร็จปุ๊บโอ้โหโคตรชอบระบบสิงระบบอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งโคตรแปลกใหม่นะครับแต่สุดท้ายแม่งออกมาแม่งรู้สึกแม่งโคตร fail อะ แบบมึงทำเกมมาแบบนี้แล้วแบบ2-3 เดือน3 เดือนแล้วมึงยังไม่มีระบบแบบกูตีกับเพื่อนก็ยังไม่ได้นะฮะระบบ arena ก็โคตรห่วยแตกนะครับแบบกิลอะไรก็ไม่มีนะฮะกิจกรรมหมู่อะไรไม่มีทั้งนั้นนะฮะมึงเล่นเหมือนเล่นเกมคนเดียว นะฮะเล่นเกมนี้ดูรู้สึกโคตรเหงาอ่ะเหมือนเล่นเกมคนเดียวจริงๆนะครับระบบเพื่อนระบบอะไรที่มันเป็นแบบจอยกับเพื่อนได้นี่ไม่มีเลยนะฮะ แล้วแบบระบบเดียวที่แบบตีคนอื่นได้คือ arena แม่งก็แบบห่วยแตกอีกนะฮะ จบเลยไม่รู้จะเล่นอะไร <laughs> ก็เสียใจ โอเคได้ปีคามินใช่ไหม แต่หนุ่มโสดรู้สึกจะ nerf ไปแล้วป่ะ แต่เหมือนโดนหลอกเลยอะแม่งบอก rate up อะไรอย่างเงี้ยนะไอตัวทองนี่ก็ drop ยากเหลือเกินนะไม่เคยจะได้อะเขานะฮะดูดิ อย่างเงี้ย ก็บอกแล้วว่า rate แม่งโอ้โหดู rate up rate up ม่วงสักตัวนะฮะ เนี่ยไม่ออกเลยเห็นไหมทองเทิงอะไรไม่มี นะฮะบทแล้วเห็นไหมบี้แป๊บๆนะฮะ ก็ได้มากี่ตัวนะม่วง 3-4 ตัวป่ะแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันก็ ดูไม่นั่นอยู่ดีนะอันนี้อะไรนะมีบี้แจกเหรอ อ๋อเข้ามาทำภารกิจแล้วแจกตัวนึง อ๋อตัวใหม่ อ๋อ เดี๋ยวขอดูดิตัวใหม่มันเก่งอะไรบ้างนะฮะ ดู skill ตรงไหนวะลืมไปละ <laughs> ไม่ได้เข้านาน ก็ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปด้วยนะแต่แบบก็มาเล่นมาอธิบายเพื่อนๆฟังแล้วกันว่าทำไมผมจู่ๆผมพักโยไกไปนะครับจะบอกว่าเลิกก็เดี๋ยวถ้ากลับมาเล่นอีกก็จะกลายเป็นว่าเหมือนผิดคำพูดเนอะเอาเป็นว่าพักไว้ก่อนนะฮะ อย่างที่บอกไปถ้าระบบมันยังไม่ดีกว่านี้ก็คงปล่อยยาว <laughs> พักยาวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวแล้วข้อมูลแม่งดูตรงไหนวะลืมไปละ นี่ เออแล้วมันยังไม่ทำสมุดแบบให้มันดูง่ายๆอีกเหรอวะ โอ้ต้องมานั่งเรื่อยแล้วเหรอ มึงไออย่างเงี้ยมึงไม่แก้สักทีแล้วโว้ย มึงจะทำเกมดีๆมาทำไล่แขกขนาดนี้ทำไมวะไม่เข้าใจจริงๆเลย มีเกมดีๆขนาดอยู่ในมือมึงทำอะไรกันอยู่วะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจ เปิดมายอดขายยอดเติมแม่งถล่มทลายแต่แบบแม่งระบบเกมเป็นแบบนี้บ้าเปล่า เป็นอะไรวะถือแล้วถือไปเหรอ อ่ะ ตีทั้งแถวหน้า ตีธรรมดาตีแถวหน้า 15,600 for each mark อ่ะฮะ อ๋อตีแล้วติด mark ด้วยเหรอ passive นี่คิด in 850 and brands the enemy with basic attack อ๋ออ๋อติดแท็กใช่ไหม leave the mark each one brand hit up to 6 stack อ๋อโอเค ก็ตีตีตีแล้ว skill ก็จะแรงมาก passive อีกอันหนึ่งก็คือ smite อะไรเนี่ย ตัวศัตรูที่เลือดต่ำที่สุด ก็คืออัด 8,000 ตัวที่เลือดน้อยที่สุดใช่ไหม สัดส่วนเลือดน้อยที่สุด อ๋อ แล้วก็ deal more damage อ๋อ โดนอีก1,500ตาม mark ถ้าเลือดต่ำกว่า 30%โดนแรงขึ้นอีก ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโดนแรง เพิ่ม attack 3,200 เมื่อมีฝั่งเราตาย อ๋อ โอเค ฝั่งเราตายตีแรงขึ้น อย่างนี้ก็เป็นสาย summon ป่ะ เนอะอยู่กับทีม summon เนอะก็คือ summon มาตัวเพื่อนตายแล้วก็คู่กับจอยน่าจะพอเล่นได้มั้ง นะฮะ แล้วก็ตัวใหม่อีกตัวคือตัวนี้ใช่ไหมไอ้อ้วน พี่อ้วนกูน่าจะเก่งว่ะ ดูแล้วน่าจะเก่งนะ ตีแถวหน้า มันชมันชอ๋อ ซูดเลือด อืม อ๋อพี่อ้วนน่าจะสิงดีนะครับ ตัวสิงแน่นอนนะแบบนี้ สิงแล้วอึดขั้นเทพ อ้าว แล้วนี่ก็เขียน skill มาไม่ครบ โอ้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คิด max HP 17,000 Frontal Enemy with โอเคอ่ะมึงเขียน skill มาให้กูไม่ครบ ก็โอเคเนอะ Strength 850 Healing Effect on Self by เหมาะกับใส่ตัวแทงมากเลยนะตัวนี้นะฮะ ก็น่าจะดีนะฮะ แม้ว่า skill ผมจะเห็นว่ามันใส่มาให้ไม่ครบก็ตามนะฮะ ช่างหัวมัน หมดแล้วป่ะ มีตัวใหม่แค่นี้เหรอ เหรอสองตัวใช่ไหม หมดแล้วนะฮะ ก็ใช้ของไปหมดแล้วไม่รู้ทำอะไรนะ เหลือเปิดได้แค่30 ปีนะครับ จึ๊บ ชวบ <laughs> ได้นางเอกมานะฮะ โอเคครับ ก็ คงไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับโยไกซาก้าแล้วก็หลังจากนี้ถ้าไม่มีอะไรอัปเดตอะไรอีกเนี่ยคงพักยาวๆนะฮะ แล้วก็ถือว่าวันนี้ได้มาชี้แจงให้เพื่อนๆรับทราบเนอะสำหรับคนที่ติดตามผมจากโยไกก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับว่า ด้วยเกมที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า เล่นไม่สนุกอะเอาพูดตรงๆเลยเล่นแม่งไม่สนุกเลยนะครับเบื่อมากๆ แล้วก็ เสน่ห์ของเกมที่ มีดีๆข้อดีทั้งหมดเนี่ยมันถูกกลบด้วยข้อเสียที่มากจนเกินไปแล้วบั๊กที่แจ้งกันไปตั้งแต่ต้นเริ่มเกมเนอะแต่เขาก็ไม่เหมือนไม่ค่อยใส่ใจยังไม่แก้ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสามารถออกของโปรโมชั่นมาขายของได้ทุกอาทิตย์นะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนมาหาตังค์อย่างเดียวแต่ไม่คิดจะพัฒนาอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับเกมที่เป็นแบบนี้นะฮะก็ ต้องขออภัยจริงๆที่ว่าอาจจะทนเล่นตอนนี้ไม่ได้จริงๆนะครับก็ในอนาคตถ้าเกิดทีมงานเขารู้สึกตัวแล้ว มาพัฒนาระบบเกมให้มันน่าเล่นกว่านี้นะครับก็ผมก็อาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะฮะก็มีเกมสนุกๆมาเล่นเรื่อยๆนะฮะแม้จะไม่ใช่เกมนี้ก็ตามแต่ว่าก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับว่าผมเนี่ยก็อยากจะ นำเกมมือถือเนี่ยที่มันเป็นแนว turn based strategy อะไรพวกนี้นะครับที่สนุกๆนะฮะคัดสรรมาแล้วก็มานั่งเล่นด้วยกันเนอะนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ยังไงแอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ